เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึงใน Ananmoney กับ Mystery Box กล่องปริศนานะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมเราเอามาบอกเล่าให้ฟังนะไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับผมเดี๋ยวต้องย้ำกันก่อนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยน่าเล่นจังไว้ซื้อไปนะครับผมไม่ใช่นะผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ เราเอามาบอกเล่าให้ฟังนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมกล่องปริศนา Glory Planet นะฮะผมซึ่งเป็นเกมเกมหนึ่งของ Glory Planet นะฮะเอาจริงๆแล้วมันเป็น NFT ตัวหนึ่งที่เอามาใช้ในตัว Glory Planet นะครับผมซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากในส่วนของ Play2Earn Glory Planet นะ <laughs> ย้ำอยู่ตรงนี้นะครับ Glory Planet นะครับผมซึ่งคุณสามารถซื้อได้ 50 กล่องนะฮะแล้วก็มีตัวมากมายมหาศาลนะครับเพราะน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับผม ก็จะมีจำนวนเงินนะครับ ซึ่งยิ่งน้อยก็ยิ่งจะได้ส่วนแบ่งเพิ่มเติมนะครับผม Glory Planet เป็นเกมยังไงใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไปดูกันนะครับผม Glory Planet จากการที่เราไปดูใน Glory Planet นะครับผมดูทรงแล้วก็คงจะเป็น Glory Planet ธรรมดาทั่วไปนะฮะ ดูเป็นเกมธรรมดาทั่วไปมากๆนะครับผมมีตัวละครน่ารักน่ารักนะครับผมแค่นี้เอง ไม่มีเสียงด้วย โอเคครับเมื่อไม่มีเสียงแล้วก็แสดงว่าคุณภาพเกมค่อนข้างห่วยแตกนะครับผมแล้วก็ตัดทิ้งไปบ้างนะฮะอะไรที่มันแบบไม่ค่อย work นะครับผมแค่แต่เสียง trailer ยังไม่มีนะฮะเราก็ อะไรถอยได้ก็ถอยไปนะครับ มาต่อกัน Living Football Helmet นะครับผมซึ่งอันนี้ก็อีก 22 ชั่วโมงจากนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบฟุตบอลนะครับผม ฟุตบอลที่ไม่ใช่ฟุตบอลอย่างไม่ใช่ soccer นะครับ ในอเมริกาเรียกว่าฟุตบอลนะครับผมก็เป็น กิจกรรมกีฬาหนึ่งนะผมซึ่งเป็นหมวกนะฮะคุณจะได้รับหมวกไปเอาหมวกไปทำอะไรวะเอาจริง ในเกมที่เกิดขึ้นนะครับจะมี pool นะครับผม 2,000 pool ที่คุณจะมีโอกาสได้รับนะผมเอาตรงนะ สำหรับ pool ที่เกิดขึ้นกับ Top Collection ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะได้ยากนะฮะพอสมควรเลยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ลองไปดูกันได้นะฮะในพื้นฐานของผมแล้วผมมองว่า ผมไม่ได้ชอบเล่นเกมฟุตบอลแนวนี้ว่ะผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าคุณชอบนะคุณก็ลองมาดูได้นะครับ ค่าเสียหายนะครับอยู่ประมาณ400กว่าบาทเกือบ500นะครับผมก็ว่ากันไป มาดูต่ออันต่อมานะครับผมPrimavera นะครับผมซาวบาร์เซโลนานะอันนี้เป็นเทศกาลดนตรีนะผมซึ่งเมื่อคุณซื้อไปปุ๊บคุณมีโอกาสได้ NFT นะผมแน่นอนที่สุดว่า NFT น่าจะเป็นอะไรสักอย่างในนี้แหละนะผมว่านะครับผมแต่ ผมค่อนข้างคิดไม่ออกว่า NFT ที่จะได้รับเป็นอะไรวะแต่น่าจะเป็นเพลงนะครับผมในความรู้สึกของผมนะแต่สิ่งนี้มันคือป๊อปนะครับผมมันไม่ใช่ NFT คือมันก็เป็น NFT แหละมันเป็นกึ่ง NFT นะครับผมแต่ผมพูดตรงๆนะว่าไม่ควรจะซื้อนะครับผมเพราะมันไม่ได้มีราคาสูงอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าคุณอยากจะเข้าไปซื้อจริงๆนะครับผมในราคาที่ย่อมเยาก็ศูนย์ 0.2 นี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาวนะแต่มัน bid นะมันให้ bid นะครับผมราคาขายอยู่ที่5นะครับผมซึ่งเป็นราคาขายที่เวอร์วังอลังการเกินไปนะสำหรับผมผมว่าเวอร์นะครับผมยังไงก็ตามไม่ต้องรีบเข้าไปซื้อแล้วนะครับผมราคาแม่งอาจจะร่วงลงกว่านี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่ความรู้สึกของคุณแล้วก็แต่ความชอบของคุณนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะ มาดูอันต่อมานะครับผมอันนี้มันโซเอาหมดแล้วนะครับแต่ก็จะเป็นมือ2มีอยู่นะครับผมมีขายอยู่นะสำหรับใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับใน Marketplace นะ Bureau มา Metaverse Marvel Tarot นะครับผมเป็นไพ่นะครับผม ซึ่งถามว่า Tarot Card นะครับผมก็เป็นไพ่ที่เขาเอามาเล่นเกมในส่วนของเกมการ์ด Reading นะครับผมแล้วก็มี pool ที่เกิดขึ้นนะแต่ pool คิดว่าไม่น่าทันแล้วล่ะครับผมเพราะว่าตัว pool นั้นมันที่3วันที่1นะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมในส่วน Mystery Box นะครับผม Marketplace นะถามว่าจะเอาไปเล่นในเกมยังไงนะครับผมซึ่งผมค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างกังขาในเกมพอสมควรนะบางทีบางเกมมันไม่ได้สนุกขนาดที่คุณจะเอาเข้าไปเล่นได้แล้วรู้สึกมันนะฮะขนาดเกมรู้สึกมันแม่งยัง ทำจนพังนะจิตใจแม่งบอบช้ำมากขอบอก อย่าง Golden Boss อย่างเงี้ย จิตใจบอบช้ำบอบช้ำเหลือเกิน บอบช้ำเกินทน แต่แน่นอนที่สุดนะครับผมก็ยังเล่นอยู่นะฮะ เพราะผมชอบฮะ ตัวลักษณะของเกมน่าจะยังไม่เห็นในลักษณะตอนนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวตัวเกมมาเดี๋ยวจะเอามาเปิดให้ดูนะครับผมแต่ยังไม่ได้เห็นตอนนี้ณเวลานี้นะฮะ โอเคครับแล้วก็นะพรีมิวว่านะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับในกล่องปริศนาที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็มีโอกาสให้คุณซื้อนะครับผมจับจองนะครับผมก็ลองมาดูกันได้ฮะแน่นอนที่สุดไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมเพราะบางอันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างหลอยถ้วยนะครับผมแล้วก็ขนาด trailer ยังไม่มีเพลงเนี่ย ต้องชั่งใจแล้วว่าควรจะต้องเข้าไปดีไหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผม